เป็นไงครับเนินนี้ เนินป้าจำปี เสียงหายใจจะแรงนิดนึง <laughs> เนินเอากำลังขาครับ ครับ หลังผ่านเนิน ป้าจำปีมาครับ ก็จะเข้าสู่ ในส่วนของอุโมงค์ทับลานนะครับ เบื้องหน้าของเราคืออุโมงค์ทับลานนะครับ signature ของ ถนนเส้น สามศูนย์สี่ อีกจุดหนึ่งนะครับ ก่อนจะถึงเวโรนานะครับ ครับ อุโมงค์แห่งนี้นะครับทำสำหรับให้สัตว์ข้ามนะครับ ระหว่างผืนป่าทับลานกับ เขาใหญ่นะครับ เป็นอุโมงค์เชื่อมต่อนะครับ